เข้าครับ นี่มาคิวมาเข้าดอกนี้ เคไปต่อครับผม เจกับไหลตามขอสิบได้ไหม ขอสิบแถวหนึ่งได้ไหม หมดหน้าไปดิ หมดหน้าไปอีกรอบ เป็นไงล่ะฮะ โอ้โห ดอกนี้ได้มา สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท โอ้โห น่ารักจริงๆนะ ขอปุ๊บเข้าให้ปั๊บนะฮะ โอ้โห น่ารักที่สุดเลยนะฮะ น้องกิเลนเรา ไปกันต่อครับเพื่อนๆ ได้มาสี่ร้อยสิบเจ็ดบาท เบ็ดสองนะฮะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับผมบอยวันวันอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆ และเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ผมก็อยากจะขออนุญาตนะ แนะนำกลุ่ม ไลน์ Open Chat ทางด้านขวามือสักนิดนึงนะฮะ นี่เลยฮะ ก็เป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะ เพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะฮะ ว่าเกมไหนมันแตกดี เกมไหนมันไม่แตก เกมไหนควรไปเล่นตามหรือไม่ควรไปเล่นนั่นเองนะ และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ภายในกลุ่มนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรีตลอดทุกวันเลยนะ ไอ้แม่ย้อย หากเพื่อนๆท่านใดนะ สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับ หรือว่าร่วมเล่นกิจกรรม ก็สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่ามาจากบอยวันวันนะฮะ หรือบอยเฉยๆก็ได้นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไป let's go วันนี้เราก็อยู่กับเกมกินเลนนะครับเพื่อนๆกับทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ผมขออนุญาตเริ่มที่เบ็ดสองนะ แปดสิบหมุนไปเลยครับ ถ้าไม่มาค่อยหยุด วันนี้เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะฮะเพื่อนๆ แบบไล่เบ็ดแบบไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เคมาไหม ไม่มา ขออนุญาตไปหยิบน้ำสักครู่นะ ไหลไปครับ ไหลไปฮะ ไหลไปลูกพ่อ คิวไหลต่อ เจไหลตามฮะ คิวมา เฮ้ยนิ่งว่ะ เดี๋ยวมันก็มาครับ อย่าไปรีบร้อน นี่ไงล่ะ ไหลไป เออ ได้มาสี่สิบสองบาทนะครับเพื่อนๆ ไปกันต่อฮะ ยาจิบน้ำสักครู่ สักครู่นะเพื่อนๆ มาว่ะ ไปกันต่อครับ ขออนุญาตไปหยิบบุหรี่แป๊บนึง ไปกันต่อ เออ ปึ๊บ สิบมาครับผม ไปไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ มาเด้ มาเด้ โอ้โห เอาเรื่องว่ะดอกนี้ได้มาสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะฮะดอกนี้ แต่มันก็ยังไม่พอเพื่อนๆ ขออนุญาตจูบบุหรี่ดูสักครู่นะครับ เฮ้ย หนาวว่ะ เจมา โห คิวไม่เข้าครับ นี่มาคิวมาเข้าดอกนี้ เคไปต่อครับผม เจกับไหลตาม ขอสิบได้ไหม ขอสิบแถวหนึ่งได้ไหม หมดหน้าไปดิ หมดหน้าไปอีกรอบ เป็นไงล่ะฮะ โอ้โห ดอกนี้ได้มาสี่ร้อยสิบเจ็ดบาท โอ้โห น่ารักจริงๆนะ ขอปุ๊บเข้าให้ปั๊บนะฮะ โอ้โห น่ารักที่สุดเลยนะฮะน้องกิเลนเรา ไปกันต่อครับเพื่อนๆ ได้มาสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทเบ็ดสองนะฮะ เอมา เคไปต่อครับผม เอมาอีกรอบฮะ ปึ๊บ เคไป ไหลไปอีกฮะ เอไปต่อครับผมสิบไหลตาม คิวมา วายหกตัวหมดหน้าไปดิ รัวๆครับ มันต้องแบบนี้สิวะลูกพ่อ ได้มาสองร้อยแปดบาทนะฮะ น่ารักว่ะ ตอนนี้บวกมา หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ บาทแล้วนะฮะทุนร้อยห้าสิบ นี่เรายังอยู่แค่เบสสองนะเนี่ย ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับ ยังไงลงหรือเปล่า ต้องลงแล้วแหละ ไม่มาว่ะ ได้มาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทคิดว่าจะเข้าให้นะ โอ้โห ไหลไป J กับ A ไหลต่อครับผม Y เข้าอีกกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห ขอกระลำแถวหนึ่ง แม่งไม่ให้ครับ ได้มาสามร้อยสามสิบสี่บาท สามร้อยสามสิบสี่บาทเบ็ดสองครับ ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าดีแหละ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ เคไปครับผม กระหล่ำไหลต่อฮะสิบไหลตามดิ ไหลไปอีก มาว่ะได้มาสี่สิบสองบาทนะ ใครเอาส่งรูปอะไรลงกลุ่มไว้ได้เพื่อนๆ สิบไหลไปฮะ scatter ต้องลงแล้วแหละ สิบไป เจไปต่อครับ เออไหลตาม ได้มาสองร้อยสี่สิบบาทเลยครับเพื่อนๆ อือหือเอาเรื่องว่ะ ได้มาสองร้อยสี่สิบดอกนี้ ไปกันต่อ บวกมาพันเจ็ดแล้วฮะ โหเอไม่เข้าครับ ไหลไป scatter ต้องมาแหละ จะมาหลายรอบแล้วแม่งไม่มาให้สักทีครับไม่เข้าให้สักทีเดี๋ยวกูจะซื้อเองละ โอ้โห มาเถอะ มาเถอะ โอ้โหไหลไปเออไหลไปเรื่อยๆ นี่ไงมาเลยครับ โอ้โหต้องให้มีน้ำโหก่อนนะ โอ้โห ไม่มีตัวคูณเลยครับบวกล้วนๆสิบเอ็ดหมุน พัดไหลครับผม เคมา เหลืออีกเอ้ยมาอีกฮะยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดนะครับ คิวไหลต่อ ครับถุงทองฮะ ดอกนี้ไม่ไหลว่ะเอไม่มาแถวสองเนี่ยขาดแบบอย่างละตัวหมดเลย เจมา มาวะ โป้งเขาให้ ไหลไปลูกพ่อ โอ้ได้มาแค่นี้เอง เก้าสิบสี่ บาทครับ ไปฮะขึ้นเบ็ดสาม ห้าสิบทีพอนะเพื่อนๆ ขอไปแบบรวดเร็วเลย คิวไหลต่อกับสิบครับ สามสิบสองบาท ไปกันรัวๆ มา ไปอีก ไปอีกครับ มาอีก กระหล่ำไปฮะดอกนี้ รัวๆ scatter ลงอีกหรือเปล่า มาไหม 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 ไม่ โอ้มาว่ะ แม่งมาตัวสุดท้ายเลยนะครับ โอ้โห ไหลนอกได้มา สามร้อยสามสิบห้า บาทนะ สักครู่นะครับเพื่อนๆ ไปกันต่อฮะ แปดหมุนกับคูณสองฮะ โอ้โห มาหน่อยดิ เคไป เจไปอีกรอบละสองร้อยเจ็ดบาท คิวไปต่อครับ ได้มาห้าร้อยหกสิบแปดบาทนะครับพี่น้อง มาว่ะ ดอกนี้ได้มาสองร้อยสามสิบสองนะ แต่เอาจริงๆฟรีรอบนี้มันได้ ได้มาไม่กี่บาทประมาณสองร้อยมั้ง เพราะว่าเราได้ไหลนอกเยอะนะครับ เนี่ยสามพันผมถอนเลย ถึงสามพันนะผมถอนเลยอะ สิบ เอ้ย เอไป สิบมาจากไหนวะกู หลอนละ ได้มาประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฮะ ไปกันต่อเพื่อนๆ สิบมา เอ ไปต่อ ไปต่อครับ ถุงทองไป ขอกระหล่ำแถวสาม แม่งไม่ให้ ไม่เป็นไรฮะ เจมา ปึ๊บ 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 ไปต่อ ไปต่อ ตอนนี้มันยังนิ่งอยู่นะครับ เคมา สิบกับ เอ สุมอสุกี้ไปด้วย อีกสิบทีครับเพื่อนๆ มาเลย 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 ไปอีก ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ไปกันรัวๆ เออ สิบไป ขอเบ็ดห้าสักสิบทีอะแล้วถอนเลยแล้วกัน ไม่ถึงสามพันไม่เป็นไรครับ แต่ผมว่ามาว่ะ มีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะ โอ้โห เอไม่มาแถวสองครับ เออ ขอหลายหน่อยหลายหน่อย เออ มาอีก ขอเดือดกว่านี้ ได้มาสี่สิบห้าบาท สามทีสุดท้าย โอ้โห ไม่ถึงอะ ไม่เป็นไรเพื่อน ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ทุนหนึ่งร้อยห้าสิบแตกมา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ก็เกือบ สามพัน นะ ขาดอีกนิดหน่อยฮะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ด้านขวามือนี้นะครับ มาพูดคุยกันก็กดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่ามาจากบอยวันวันครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ดูคลิปวันวันจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรีวิวเกมในคลิปถัดไปนะครับ